ครับสวัสดีครับสอสมเกียรตินะครับในช่องสอสมเกียรติพาเพลินนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับผม นะวันนี้ก็ไม่ได้คุยกับเรื่องกับเรื่องไก่นะครับช่องนี้ก็ไม่ได้ลงนานนะฮะ ตอนนี้เราก็พามาเดินป่านะครับเดินป่า เที่ยวธรรมชาตินะครับผมดูนะฮะตอนนี้เราเข้ามาแล้ว มาเดินป่าเดินเที่ยวเดินชมเจอเห็ดเราก็เดินเก็บเห็ดนะฮะ นี่ครับ สวยงามนะฮะ นี่ฮะเฟิร์นมอสเหมือนกำมะหยี่เลยครับนี่ เหมือนกำมะหยี่นะฮะสวยนะฮะสวย นี่ดอกไม้ นะครับ นี่เรามาเดินดูในป่านะครับโอ้สวยงามครับ ครับฝนตกชุกพายุเข้านะครับนี่ฮะ เฟิร์นป่านะครับ อ่าเรียงรายเต็มไปหมดเลยสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ เห็นไหมครับภาพสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับทีนี้เราลงมา เราลงมาเรื่อยๆนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะไปตามทาง ทางนี้เลย ครับเดี๋ยวเราจะไปตามทางนี้ อ่า ลงไปเรื่อยๆนะครับผม มาเจอ ผึ้งชันโรงนะครับผมที่เขาเลี้ยงกันที่เขาเอานำไปเลี้ยงนี่ ลักษณะหลังอันนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ นี่น้ำหวานเขาก็จะอยู่ในนี้เราต้องขุดเอา อันนี้อยู่นานแล้วครับดูรังนะ ดูครับทางเข้าของเขานี่ตัวชันโรงจะบินอยู่ ครับพวกนี้จะไม่ตอดนะครับมันจะมีความเหนียวติดผมนี่ ติดมากอันนี้คือผึ้งชัยนรงค์นะครับ นี่ฮะตามเขานี้จะมีเยอะอยู่นะเขาจะเอารังมัน นะฮะ เอาแบบนี้นะครับเอาไป ไปจุดไฟไปทำยาเรือนะครับ รังมันก็เอาน้ำหวานนี่ชั้นเลิศนะฮะนี่คือผึ้งชันโรง ที่เรามาเจอดอกอะไรนะเขาเรียกดอกอะไรไม่รู้นะ ที่เขาเก็บไปขายกันนะครับเพราะว่าเอาไปทำขนมอะไรไปเงี้ย นี่ฮะ นะครับ นี่ฮะ ดอกเขาหนึ่งครับ ที่เขาเอาไปทำขนมกันแต่เราจะลองลองขุดดูนะไม่ได้เอามีดมาเนาะ ดูนะมันเป็นหัวยังไง เราต้องหาไม้โอ้ไม่ได้ขุดดู ดอกมันสวยนะครับเนี่ย ที่เขาดึงแล้วเขาเอาไปทำขนมเดี๋ยวเราจะลองขุดดูมันเป็นต้นยังไง มีหัวไหม นะเป็นเป็นหัวหรือเป็น เขาเอาไปขายกันเขามาเก็บกันนะครับว่ากิโลละเท่าไหร่นะสี่ร้อยหรือยังไงนี่นะครับเอาไปทำขนมกัน ผมก็ไม่รู้ว่าทำขนมอะไร อ๋อมันเป็นต้นอย่างเงี้ย นี่ฮะ เป็นต้นนะครับ ไม่มีหัวนะฮะเป็นเหมือนราก เนี่ย
เหมือนรากบัวเหมือนกอบัว
เหมือนกออะไรนะเออนี่นี่นี่เป็นอย่างเงี้ย นะครับสวยดีฮะสวยดี
เหมือนบอน
นะครับเหมือนนี่นี่เหมือนรากอ่ามีหัวเหมือนพวก
เหมือนบอน
อ่านี่ไงบอนเนาะต้นบอนสีบอนอะไรเนาะนี่ นะครับเออเจอของแปลกอีกละ นี่เราก็เจอเป็นดงเลยนะฮะ สวยงามมากนะมีทั้งต้นแก่ต้นอ่อนต้น นี่นะครับ ที่เขาเก็บไปขายนะ นี่ฮะ โอ้โหสวยงามครับ สวยจริงๆฮะดูนะครับ โอ้โหดูนะครับ
เป็นทางเลยนะ
เป็นทางเลยนะครับดูนะฮะ สวยจริงๆนะครับ ดูนะฮะ ดอกนะฮะ ก็จะมีมันโดนน้ำนะครับมันก็แก่บ้างนะฮะ เป็นทางเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับที่เขาเก็บไปทำขนมกัน นะฮะ นี่ สวยงามครับสวยงาม นะฮะโอ้ยสวยงามจริงๆนะครับผม